รุ่นหลายบาทที่แล้วเนี่ยฝ่าเอาเลย กระเซียนก็ออกมาพี่เนี่ยก็ความไฟออกมาพี่ กาบาง ไปโชคดี1 2 3 ไป
เอา บังเนียนนะครับ เฮ้ยที่นี่เลย
คือว่าปุ๋ยเห็ด
บอสบังนี่ แห้งครับ
คือว่าบางนี่ปุ๋ย
ว้ายว่าเป็นบังนี่บอสิได้แชมป์นี่ เอ้าเขาเมียกันยังล่ะ โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ยออกมาบ่ โอ้ยพี่โอ้ยเห็นล่างๆไหม ออกมาไหมลูก
ครับรางวัลที่4 นะครับ
โอ้ยอยู่ใส่เนาะ
โต้ง ANT นะครับหมูกระทะนะครับ
เขาเมียครับพี่น้องเห็นล่างๆเดี๋ยวตามไปก่อน
110 นะครับ
โอ้ยอยู่ใส่เนาะ
ครับขอเชิญนะครับเจ้าของงบประมาณผู้สนับส้นุนนะครับคุณบั้งไฟนะครับประเพณีของเฮานี่ครับขอเชิญนะครับ
โอ ย เขาเมฆไหม เห็นล่างๆเมื่อกี้
เสี่ยโต้งนะครับ ANT นะครับ
เขาเมฆครับพี่น้อง
เจ้าเขาชีฟ้าอยู่เด้อ
น่าเสียดายครับข้อยาวอยู่ ข้อยาว
ตัวแทนมารับใบก็ได้ครับ ไป รับไปนะไป
ข้อยาวเลย
เสี่ยโต้งครับ เสี่ยโต้งนะครับนะเขามา
มันติดบางหันที สิเห็นอยู่
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับ ครับลำดับ รางวัลชมเชยนะครับที่หานะครับคุณพ่อประหยัดสังฆทิพย์ครับ
อ๋อคือบดี ตัวนี้
ไม่แต่ไม่ได้พูดอยู่
นะครับ ที่หานะครับที่หาดื้อที่หาคุณ พอประหยัดสังฆทิพย์ครับ เอาตัวแทนรับมอบไปเลยครับให้เพิ่นมาติดต่อรับทีหลังนะครับ ครับ
พี่น้องก็เริ่มเบิดโอกาสเบิดแสงแล้วเด้อ แต่บางนี่ก็บ่ทันได้โพยเห็นอยู่แล้วนี่
คำก็เห็นได้ขันบ่มีเมฆ แม่
แต่ลักษณะก็บอกไปไกลดอกใจเย็นๆบ่เห็นมันก็หายเท่านั้นแหละบ่ยาก
คำจนมืดผมก็เห็นเลยขันบ่มีเมฆ เคยถ่ายแบบมันมืดอยู่ ไปกลับไป
ครับสำหรับบั้งไฟฐานที่3กำลังแต่งตัวอยู่นี่เป็นของ นับดื่มสามพี่น้องนะครับเขยเทือนนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ และฐานที่หนึ่งนะครับเป็นของน้องระดานะครับ ล้าน เจียงนะครับลูกชิ้นป่านะครับ ปิยะสุดขอบฟ้านะครับ
เป็นกี่ป่าคุ้มสิ
ของลองข้าวกับ พูดตำ
ครับพี่น้องผู้ใดมีกล้องก็ติดไว้
บังไฟอีกแล้ว
ผู้ใดเห็นห้องแห้งๆ
บังไฟอีกแล้ว หัวแล้ว เบิ่งอยู่เนี่ย เขาบอกอย่างนี้
แมนครับ
บั้งไฟไผ่มาโตนี่
อยู่ตั้งฝ่าเป็นของแอ๊ดเทวดาด้วยครับเด้อยังบ่เห็นบ่ติดนะครับ ที่รี่เลยครับขึ้นอย่างดีเลย เขาขี้เมฆครับเขาขี้ฟ้า
ของมาจากไหนบอก
นี่
เขาเห็น มัน บังไฟ เขาแรง กรรมการ ไปเอาบังไฟ
แหงไปทางต้นไม้สูงมานี่
ถ้าคุณกรรมการเห็นอะไรพี่น้องเนี่ยยืนยันเรียบร้อยกรรมการเห็นแล้วแล้วนี่เอา เห็นทำเวลามาพี่น้องแล้วนี่กรรมการเห็นแล้วแล้วถอยมาลูกเห็นแล้วก็ถอยมานำ
เอาไหม สอง
ยังทำเวลาได้พี่น้องแล้วเห็นกันหลายคนทั้งคุณก็เห็น ยังทำเวลาลงมาเนี่ยแต่ละช่วงนี้แล้วเห็นออกมาลูกออกมาที่ร่อง
ถอยแน่มามึง
จะถอยมาเรื่อยๆนะจะตำกรรมการผมเลยหลายถอยมาอีกถอยมาถอยมา จากสี่ไว้นะครับ360ผ่านไป
360ผ่านไป เอาอยู่สูงบ่นี่
จ้ายับออกมาลงยับออกมาอีกเพราะว่าแล้วเนี่ย
อยู่สูงบ่ โอ้กันไปใหม่ก็เหลือหลายวีอยู่นั่น
เพราะว่าผมอยากชี้ทั้งคนหลายคนเนี่ยออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยยับออกมาเนี่ยนี่ ยังทำเวลาอยู่เนี่ยสำหรับช่วงนี้แล้วนี่ พี่น้องเนี่ยยังทำเวลาเนี่ยสำหรับช่วงนี้แล้วนี่ กาถอยไปลงถอยไป ไปเรื่อย จะยังทำเวลาลงมาก็400ผ่านไป ยังอยู่สูงแล้วนี่
โอ้ย400ผ่านไปเลยครับ
ชาวผ้าเหลืองได้เพี้ยนผ้าเพี้ยนสีแล้วดิ
เร็ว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 
นี่นะผมจึงมาต้องยอมรับแล้วดิพี่น้อง
เร็วเร็วเร็วอย่าล้มอย่าลุก
ยังทำเวลาลงมาพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง
เอา
จากช่วงมันเป็นว่างๆเนี่ยนะบางต้นไม้ว่างๆเนี่ยนะอย่างที่เป็นว่าเป็นแงงๆมาเนี่ยเดี๋ยวมาเป็นเส้นนะครับขาวทุกทีหนึ่ง
จอไหนจอไหน ทันบ่ทันบ่
ถ้าผู้ใดล่วงพระดวงแล้วเห็นได้ทุกรีบอแล้วเดี๋ยวเอาทุกช็อตเลยแล้วเดี๋ยวพอผมในทางมีเรื่องสูง
ไหน
แต่ว่าตอนแต่มา
ทางพูดนะครับยังทำเวลาลงมาแล้วนี่
แน่
พูดแต่ว่ากรรมการยุโรปอยู่แล้ว
ไปพุ่นแล้ว
พี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับนี่
มันสิไปใหม่ล่ะ
จะยังทำเวลาลงมาเนี่ยสำหรับช่วงนี้
โอ้ยแนว
ไปใหม่ล่ะ
ได้ทุกช็อตได้ทุกมุมไม่แล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงในสถานการณ์
จังแนวไหน
ไปใหม่ล่ะ
กรรมการ จะยังทำเวลาลงมานะครับนี่
อยู่แถวนี้ล่ะแม่
กาใกล้สิลงอะไร
ปิดไฟ
อาเสียตามลงแล้วเวลา
ปิดไฟรถ
455
เอาได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่ง
วินาที 455
บ่ ได้ที่สองที่ทัน โอ้